ปลี่ยนป้ายทะเบียนเป็นจังหวัดอื่นให้ได้ด้วยไหมครับ
ได้ ได้ผมตอบ
โอ้โฮคำถามนี้ดีมาก
อ่าวันนี้ผมไปส่งที่นราธิวาส
ครับผม
เปลี่ยนป้ายและวันนี้ไปส่งที่นครราชสีมาและไปส่งที่จังหวัดตราด
ครับผม นี่
ผมบอกกันนะฮะฟังทริคไปนะครับเผื่อใครมาอำเราเราจะได้คุยได้
ครับ
นะครับสมัยก่อนนะครับย้อนไปเมื่อหลังสองเดือนที่แล้ว
ครับผม
แสดงว่าตั้งแต่เดือนกันยาลงไหลลงไปเลย
ครับผม
ถ้าจะย้ายรถนะครับคุณย้ายประมาณสามวันย้ายกี่วัน
สาม วัน
ใช่ครับ
นะครับ
ย้ายรถนะครับวันจันทร์สมมติว่าวันจันทร์เราไปย้ายรถเนาะ
ครับผม
ย้ายปลายทางย้ายรถมีสองแบบย้ายต้นทางกับย้ายปลายทางย้ายต้นคืออะไรรถป้ายกรุงเทพต้องไปย้ายที่กรุงเทพ
ถูกต้อง ครับผม
รถป้ายอุดรต้องไปย้ายที่อุดรเราอยากไปอุดรไหมล่ะ
โอ้โฮ
ไม่ต้อง
ไม่อยากไปนะ
ถูกไหม
ไกล
สมมติว่ารถป้ายอ่ะเอาเอาเหนือกับใต้ดีกว่า
ครับผม
รถป้ายเชียงใหม่
ครับผม
แต่เราอยู่ภูเก็ตอยากใช้ป้ายภูเก็ตทำไงเราจะขี่รถไปเชียงใหม่ใช่ไหม
โอ้โฮ <chuckles>
จะขับรถไปเชียงใหม่รอบนึง
ขับไปเชียงใหม่รอบหนึ่ง
แล้วขับมาภูเก็ตรอบนึง
<chuckles>
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องนะครับ ปัจจุบัน
อดีตนะครับรถป้ายเชียงใหม่นะครับเราขับรถไปย้ายที่เชียงใหม่พอย้ายปุ๊บหลังจากสามชั่วโมงเรารับรับรถเข้าได้เลย
ครับผม
ที่จังหวัดอื่นเช่นย้ายกรุงเทพหรือย้ายไปภูเก็ต
โอ้ นี่ครับ
แต่ถ้าณปัจจุบันนะครับเมื่อกี้ต้องรอสามวันรอกี่วัน
สาม วันครับ
เดี๋ยวนี้นะครับหนึ่งชั่วโมงครับ
หนึ่ง ชั่วโมง
รถป้ายกรุงเทพใช่ป่ะ
ครับ
ไม่ต้องไปทำอะไรกรุงเทพนะครับอย่าไปคิดแบบเดิมคือขับรถไปกรุงเทพก่อนไปย้ายไปโอนโอนและย้ายออกกระบวนการมีสองแบบ
อา ครับผม
หนึ่งคือโอนใช้ป้ายจังหวัดเดิม
ครับผม
คือโอนกี่ครั้งก็ได้รถคันนี้ป้ายกรุงเทพโอนสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งรถกับป้ายกรุงเทพเหมือนเดิม
ครับผม ครับผม
นี่คือแบบแบบเดิม
ครับ
แบบใหม่คือเราไม่ต้องไปกรุงเทพเราอยากใช้ป้ายปลายทางที่จังหวัดไหนต้น
อา สมมุติ
พี่จังหวัดไหน
สมมุติสักปลายทางสัก อ่า
อุดรไหม
อุดรก็ได้อะ
อ่ะสมมติปลายทางพี่อยู่จังหวัดอุดร
ครับผม
อุดรราชธานี
อา
ถ้าพี่จะไปนะครับแบบเก่าโบราณคือพี่ต้องขี่ไปกรุงเทพ
ขี่ไปกรุงเทพก่อน
ไปโอนไปโอนสักสามชั่วโมงแล้วขี่ไปอุดร
โอ้โฮ โอ้โฮ
ไปรับข้าวพร้อมเปลี่ยนป้ายไปกี่ที่
โอ้ สอง ที่
ไม่ต้องไป
ไม่ต้องนะครับ
ณปัจจุบันครับพี่ป้ายจังหวัดไหนก็ได้พี่ไปจังหวัดที่พี่จะเปลี่ยนเช่นพี่ไปอุดร
อ๋อ
พี่ทำเรื่องแจ้งย้ายไปทางใช้เล่มทะเบียนตัวจริงกับใบมอบอำนาจกับบัตรเจ้าของรถ
ครับ
ใช้เวลาแค่หนึ่งชั่วโมง
หนึ่ง ชั่วโมง
พอย้ายเสร็จแล้วปุ๊บพี่ขับรถไปตรวจ
ไปตรวจ
แบบว่าพี่ขึ้นมาโอนรถได้เลยเปลี่ยนป้ายอุดรได้เดี๋ยวนั้นเลยครับ